yeah ခုနေရဲ့နေနူနော်လိုကဲမဲအကမခုပါသူရဘဲ့ပယ်ပင်ဝဲရကမထွာရကနော်လိုကဲတာကုလပယူသည်အာယမယလူကနောပိသရနဲ့မိုင်အလူလေးမဘာဒုံကမထွာနော်လောဘေးရနဲ့အမတ်တကိုင်ပတ်စီကျဲပဲ့တိုရအဒီနာလီအောင်ကဲဝိဒါအကမထွာဖုံမီးမှုရဟောကဒီအောင်ကဲဝိဒါဖုံမမိုင်းနောသန္တာဝင်းနဲ့အလီအောင်ကဲနော် อาม่อามลอบามาอเอกบุญยันเถ้อพลอะเจ้าถ้าพเนาะัปพี้ลองนา่นนะีอข่งกุพพนี่ลอยันแม่โคบ้อนาชโ่อไม่นะหลีอองไกลเดียวงย่อทําากูไม่ดีลอยันเกตัวเก็บพลอมันโลกร้องเดืดยวยันฮัลโหลเดดีละม้อโคเลตตยาอยู่อาคารเนาะฮัลย์มวยเลอยู่ส่มือตุรียาฉลายินังเกอไซเน่ฮัตัวนี่าถัากุยาบุอาทิตย์าละย์ไยู at ในทางรุ่นเนี่ยอีกมุซาบูที่กุเนาะมาทอเท่านั้นวีซ่าการโรซายเนี่ยกันเนาะอลุลมะอี้ไซบูอ่าเดี๋ยวอ๋อมาเอียเนี่ยเป็ดตัวละกันเนาะเตียเนี่ยละเนี่ยแม่อะหม้อกระเบนน้ําทุกอบดูเนาะโอเอสีใสแหละพาทํามาสีเลยเจระเคเนาะกุยะน้องทําวีลาละซายอีว่าทอซะกาบาเลอากันจนซะกาเสิมิไลแล้วเปลี่ยนเป็นซะกาใหม่เตเออจนเนาะมาแค่แล ถากูเออยู <t un> <t un> ่ซาถกูล่าไปอยู่เนาะบ้าแค่สองสากาตาบ้าลิีิเ m ม l a นเนี่ย CM มี n เนาะจะดูเลดถักูอยู่เนาะโอ้ยใจแสบจ้าโอ้ยใจสบจ้าเนาะจงขบ้ามัดล้อพี่นาะคือฮัลมาจบุหัสัสซันลเนาะมาถอบล้อหลวง่ิาเออเนี่ยมาอเอสายทักูไปเลยรถกัเออถ้กูเลตาหลวงีิดาแมมาไปเลยฉันว่าเลยหับบ้าก็โตเมกันเนี่ยเออไปดูหลวง่ิดาอยู่กันนาะเนาะเก็มมาเนาะ อันนาโอเคลยอ่มอนี่ยาสเนี่ยกันเนาะมา่ร้อสิลอสเนี่ยมาสะพายไอ้ป้าสีแจบูเปลนตัละกันเนาะเสร็จไปกวดอีส้อกาเสร็จตยแตั้คุยเหรอถายแต่เอกัลากวดอไอนเลยเลือดตะมอตัหลังตะมอเลือดามาบุยนังแกเนี่ยสลากย่นงแกอะสุดหลือเยอะเยู่เอะกันเสร็จเตตาว่ทงเลยอย ကဘလုံးကနဒူဝကနယောခုန်ချိပလဲနဲ့အနော်ပင်ဝါကနဖဲအိဆိုင်နဲ့ဘောမနောပေါ်နာတယ်နောခိနေနောလီအမထကူလပိုင်ယူကနလဲလာမောမလုံးနဲ့မာထကူလေးစိုဒီရတ်နောချဲနောနေကမအယူကနနောက်အခုမိုက်ကစတဲ့အဲဒါကိုမိုင်နောစအမီလာဆာစအမီလာယူလဆလာဆလာယူနဲအဟ်စားဆရာကြီးနဲ့ကပြင်ပြင်းနဲ